ใจหายหมดโอ้โหนี่มันรุ่นไหนวะเนี่ยเป่ายานัด พนม ที่นี่มีทางเข้ากี่ทางอะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อะไรของมันตั้งแต่เมื่อวาน ไม่ถ้าถามว่าที่นี่มีทางเข้ากี่ทาง
ชั้นบน
นี่กูคุยอยู่กับใครวะเนี่ยบ้าหรือเปล่า โอ้ยเจอเองอีกแล้ว
ที่ตามมาเนี่ยผมจะมาถามน้าสักหน่อย
เอาเองจะถามอะไร
เมื่อกี้น้ามาจากทางไหน
มาจากข้างล่าง
ถูกต้อง
โถ
น้าจะไปไหน
กูจะขึ้นไปข้างบน
ถูกอีก
ไอ้กูถามมึงเนี่ยมึงบอกกูหน่อยว่าทางขึ้นทางลงที่นี่มีกี่ทาง
ยาวนะผมเนี่ยนะน้าจำหน้าผมไว้เลยนะ ผมเนี่ยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด
โอ้
ผมนอนที่นี่ตั้งแต่ที่นี่ยังเป็นน้ำ
มาถมไหมเหรอ
ผมนอนในเรือ
จะท้าด่ามันยังไงดีถึงจะแสบวะเนี่ย มึงช่วยบอกประโยชน์ให้กูถามหน่อยได้ไหมล่ะเอ็งชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> น้าไปถามคนที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็รู้จักผมร้านลูกชิ้นก็รู้จักผมร้านข้าวผัดยังรู้จักผมเลย
กูถามมึงแล้วมึงจะชื่ออะไรทำไมกูต้องไปถามคนอื่นด้วย
น้าอยากรู้ใช่ไหมแป๊บเดียว
เอาโถแม่งเอ้ยแวะดูดยานับอีกกูจะบ้ากูจะบ้า
น้าจะเอาตะกร้ามาใส่อะไร
กูบอกจะบ้าตะกร้าเฮียอะไรน่ารำคาญมึงบอกมึงอยู่ที่เนี่ยแล้วมึงรู้ไหมว่าทางขึ้นทางลงแล้วอยู่ตรงไหน
รู้สึกจะไม่รู้
ไอ้สัส
นะลืมข้าวผัดนะ อะไรวะ
ตามหาคนรูปร่างเหี้ยๆอย่างนี้มานานแล้ว
ลาลา
มาทางนี้ดิครับ
ไม่อยากไป
เชิญทางนี้
กิ้งสะเคลอะไปแล้ว
<laughs> คุณอยากเป็นดารา
ครับผม
คุณเข้าใจคำว่า stand-in ไหม
stand-in
stand-in เปรียบเสมือนตัวประกอบหรือว่าตัวแทน
โอ้โห
จะเป็นพระเอกที่ดีได้ต้องเป็นตัว stand-in ก่อน
ผมตั้งใจเล่นครับผู้กินกลับมานั่งดูอยู่ข้างล่าง
กำกับ ผู้กำกับเบิ้ม
โอ้โหครับ
คุณรู้จักหรือเปล่า
ผมรู้
stand-in
แบบไหนฮะ
สมมติว่าคุณส่องกระจก
ครับผม
คุณจะเห็นเงาตัวเองอยู่ในกระจก
อ๋อ
ผมจะให้คุณเป็นตัวเงาที่อยู่ในกระจก
ถ้าผมทำได้
เขาจะมีคนมาทำแบบเขาทำอะไรคุณต้องทำตามได้
ถ้าผมทำได้
ถ้าคุณทำได้พรุ่งนี้ให้คุณเล่นเลยเป็นพระเอก
จริงป่ะ
เริ่มเลย สมมติว่าตรงกลางนี่เป็นกระจกเริ่ม เขาทำอะไรทำนะ ดีมากทำตาม เขากอดอกแล้วเห็นหรือเปล่า มันยังไงกันแน่ อ๋อ คิดขึ้นได้ ไปหาแฟนนะเขาเลยไปแล้ว
มันเคยซ้อมอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเครียดเหลือเกิน บุหรี่สักตัวดีกว่า มาโบโล อ้าวไม่ลงทุนเลย โยนใส่ปากแบบวัยรุ่น โอ้เยี่ยม อะไรอะไรโยนใส่ปาก อะไร แน่นอนไปเช็คดูป้อง จุด ก่อนที่จะจุดโชว์หน่อยแบบโจเหวินฟ้ากินไฟ โชว์ <laughs> แบบโจเหวินฟ้าโชว์ดิ
ขอให้ผมเป็นตัวควายได้ไหมครับ
ไม่ได้คุณให้เป็นพระเอกโจเหวินฟ้าโชว์ โชว์ อ้าว กินเข้าไป
มันร้อนอ่ะ
กิน กิน ดูจุดบุหรี่ เครียดเหลือเกิน ฮะดูทำไมบุหรี่ดับแม่งเลยดับเลย จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปดิดับตามมาสิ
มันจะบ้าแล้วไงเอาตาดับบุหรี่อ่ะ
ไม่เป็นไรจุดต่อ
ขอข้าวกินบ้างเลย
ไม่ได้ข้าวทำซาวสีก็ไปเต็มปอด พ่นออกมา เขาพ่นหรือยังเขาพ่นหรือยัง เขาอมไว้ซิด พ่น ซิดพ่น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 
ละลายน้ำให้กูกินเลยดีไหม
คุณซิดอะไรคุณดูดอะไรอ่ะดูดูด พ่น ดูด เขาดูดอะไร
เขาดูดมือครับ
อ่ะแล้วคุณไปดูดบุหรี่ทำไม
แสดงว่าผมจะบ้านะสิ
ทำตาม โอ้ดูดทำไมดูดไปก็เป็นมะเร็งขยี้ทิ้งดีกว่า เอามาดูดต่อ ไฟอะไฟอะไฟไปไหน
ก็ขยี้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ใช้ไม่ได้เลยออกไปเอาผู้หญิงมาทำตามผู้หญิง แต่งตัวจะไปหาแฟน
ได้เลย
อ่ะเร็วมา นาตีนาวนาตีดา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  ทำตาม อ่ะดูอ่ะดูทำตามเขาทำไมทำตามเพราะเขาเป็นผู้หญิงเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อยให้เซ็กซี่เดี๋ยวจะไปหาแฟน ดาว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 อัลโหลอัลลอเต้าอัลโหลอ่ะฮะเขาลงเราก็ลงเขาลงเราลงอัลโหลอัลโหลอัลโหล เป็นอะไร
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาลงเราก็ต้องลงไม่ใช่มีอารมณ์อยู่คนเดียวอ่ะดาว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 ตัดตัดดาวดาวดาวอัลโหลอ่ะฮะอัลโหลอัลโหล อะไร
โอ้ยยกมาทั้งใจเชียวนะ
เขาขึ้นเราต้องขึ้นสิตาดาดาดาวอาดาวอัลโหลอัลโหลมออัลโหลอัลโหลอัลโหลโอ้โห โอ้โหโอ้โห ทำตาม
ผมจะขึ้นสะพานโค้งอยู่แล้ว
นี่มึงพอแล้วอีหาน่าเกลียดเหลือเกินลุกขึ้น พอแหมจะเป็นดารุ่งดาราใช้ไม่ได้เลย อ่ะทำบทนักเลงหน่อยคุณต้องลักษณะอย่างคุณต้องนักเลงทำตาม นักเลงทำตาม มาถึงเลย โอ้ย
บ้า
อะไรบ้า
นักเลงหรือคนบ้า
เขาเข้าทรง นักเลง เครียดแล้วก็ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้อีบ้า ใส่ผม แขน โอ้ โอ้ เอ๊ะมีล้วงแล้วมาดม ล้วงแล้วก็มาดมด้วยอ่ะ ไอ้มือชั่ว เอ๊ะปากเหม็นหรือเปล่าเหม็นไหมไหนลองหากับกระจก เป็นอะไรคุณ
ไอ้ลาด
ไส้เน่าสิโอเคใช้ได้ครับ